พระเจ้า พระบิดานิรันดร์ พระองค์เท่านั้น ที่ข้านมัสการ พระเยซู ผู้เป็นความหวังของใจ ข้าพึ่งอาศัย เชื่อในพระองค์เท่านั้น พระเมตตาหลั่งมาดังฝนชุ่มช่ำ เมื่อเดินในน้ำพระทัย ข้าจะวางใจพระองค์ตลอดไป ความรักพระองค์ มันคงโอบล้อมตัวข้า ตลอดชีวิตข้างหน้า จะขอพึ่งพาพระคุณ พระเจ้า พระบิดานิรันดร์ พระองค์เท่านั้น ที่ข้านมัสการ พระเยซู ผู้เป็นความหวังของใจ ข้าพึ่งอาศัย เชื่อในพระองค์เท่านั้น พระเมตตา หลั่งมาดังฝนชุ่มช่ำ เมื่อเดินในน้ำพระทัย ข้าจะวางใจพระองค์ตลอดไป ความรักพระองค์ มันคงโอบล้อมตัวข้า ตลอดชีวิตข้างหน้า จะขอพึ่งพาพระคุณ พระเมตตาหลั่งมาดังฝนชุ่มช่ำ เมื่อเดินในน้ำพระทัย ข้าจะวางใจพระองค์ ตลอดไป ความรักพระองค์ มันคงโอบล้อมตัวข้า ตลอดชีวิตข้างหน้า จะขอพึ่งพาพระคุณ ชีวิตที่เหลือข้างหน้า จะขอพึ่งพาพระคุณ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ